สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับสิมาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับไปขึ้นทะเบียนผู้เลี้ยงสัตว์นะครับ ขึ้นทะเบียนผู้เลี้ยงสัตว์สิได้หยังแน่นะครับก็จะได้รับการช่วยเหลือนะครับจากรัฐนะครับบ่ว่าจะเป็นการเกิดภัยพิบัติต่างๆนะครับหรือว่าเกิดภัยแล้งนะครับน้ำท่วมโรคอุบัติใหม่นะครับเพิ่นก็จะมีให้มีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ สิได้อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ได้ความรู้นะครับในการรับฝึกอบรมนะครับในเข้าร่วมโครงการต่างๆของจังหวัดและกับปศุสัตว์นะครับผู้ที่มีสิทธิ์นะครับในการ ลงทะเบียนเทื่อนี้นะครับก็จะเป็นสัญชาติไทยนะครับอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ นิติบุคคลนะครับที่จดภายในประเทศไทยนะครับแล้วก็จะเป็น โรงเรียนวัดนะครับหรือว่าสถานที่ต่างๆนะครับที่อยู่ภายในประเทศไทยนะครับ หนึ่งครัวเรือนนะครับก็สามารถลงทะเบียนได้เพียงแค่1คนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอกสารนะครับในการลงทะเบียนนะครับก็จะเป็นบัตรประชาชน1ใบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็ไปขอคำขอนะครับอยู่ปศุสัตว์อำเภอนะครับเพื่อขอขึ้นทะเบียน คนเลี้ยงสัตว์นะครับเพื่อบ่ให้เสียผลประโยชน์นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ควรสิไปนะครับ บ่ว่าจะเป็นงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องล่ะครับก็จะเป็นหลากหลายนะครับหลากหลายอาชีพนะครับที่สามารถขึ้นได้นะครับบ่ว่าจะเป็นเลี้ยงงัวเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงเป็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอกสารสิได้นะครับเมื่อพ่อแม่พี่น้องไปขอขึ้นทะเบียนพ่อแม่พี่น้องครับเอกสารนะครับก็จะเป็น ขอปรับปรุงนะครับคันพ่อแม่พี่น้องขึ้นทะเบียนไว้แล้วนะครับก็จะเป็นขอปรับปรุงนะครับแต่ว่าคันบ่เคยขึ้นทะเบียนจักเทื่อเลยนะครับก็จะได้เป็นผู้ขอขึ้นทะเบียนใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็จะมี ชื่อนะครับหม่องให้เฮากรอกชื่อนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับเลี้ยงสัตว์ประเภทใดนะครับฟาร์มระบุอยู่ไสนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็ กรอกให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ยื่นต่อปศุสัตว์อำเภอนะครับตั้งแต่มื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับถึง 31 มีนา 2567 นะครับสามารถขึ้นทะเบียนได้นะครับ ทุกพื้นที่นะครับที่พ่อแม่พี่น้องเลี้ยงสัตว์อยู่นะครับเกษตรอำเภอที่สัตว์พ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับครับพ่อแม่พี่น้องครับก็อย่าลืมไปลงทะเบียนผู้เลี้ยงสัตว์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพื่อบ่ให้เสียสิทธิประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องนะครับก็สามารถลงได้ทุกอำเภอนะครับสวัสดีครับ